สวัสดีทุกคนทุกพี่ทุกน้องทุกญาติและทุกสรรพสิ่งที่พบกันด้วยนะครับผมนี่คือผมก็เดิมอีกแล้วนะผมถ้าถามว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับ The Blue Archive เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนั่นเองนั่นก็คือตู้ของซาสึกิจังนะผมและก็มาโคโตะนั่นเองซึ่ง2ตัวนี้เป็นตัวเมนหลักของผมทั้งนั้นเลยใน2ตัวนี้ เอาล่ะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะพอแล้วเริ่มด้วยที่10โลแรกเลยดีกว่า เปิดด้วยบัตรฟรีไปเลยตุ้ม ไม่มีหรอกใครจะมาออก10โลแรกนี่บ้าไปแล้ว
こっちの言葉の方がより
เอาหน้าแค่อยากวัดดวงกับเราเฉยฮะ10ใบที่2ปิ้ง เอาแล้วนะมึงต้องให้กูเล่นสูตรนี้ใช่ไหมอ่ะ
運営委員会の静子です。
เรา
これからよろしくお願いしますね。
ต้องใช้สูตรเดิมเราต้องตัดพอยก่อน คือแบบ
はい、
ไม่เอาซาสึกิไม่เอาซาสึกิ
のセリフです。
พูดจบหรือยัง โอเคกูไม่เอาซาสึกิไม่เอาซาสึกิเอาตัวอื่นมาก็ได้กูไม่เอาแล้วซาสึกิตัดพอยก่อนตัดพอยก่อน ไม่เอาซาสึกิไม่เอาซาสึกิแล้วแม่งก็ไม่ให้กูจริง โอ้โห ตุ้ม กูได้กลิ่นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเกลือ โอ้จี๊ดเลยจี๊ดเลยกูนี่จี๊ดเลย
将来性はものすごいんだから。
กูนี่จี๊ดเลยกูนี่จี๊ดเลย มาออกของให้พ่อหน่อยลูกออกของให้พ่อหน่อยลูกออกซาสึกิจังให้พ่อหน่อยลูกถ้าออกดอกนี้เนี่ยพ่อจะทำบุญให้หนูเยอะเลยลูกโอมันเลยเกยโอมันเลยเกยโอมันเลยเกยปุ่ม โอ้โห
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
แฟมฟ้าจุกจุก มาให้พ่อเถิดนะลูกเอ้ยพ่อรอคอย นั่นแหละ ซาสึกิซาสึกิซัด เสือกูพิมพ์อะไรกูเนี่ย ใบที่หกใบที่หก ใบที่หกมารุ่นพร้อมกันคุณผู้ชม
試練が怖い。
ซาสึกิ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 
今は主の
มิซากิกิกิเหมือนกันครับผมแต่ไม่ใช่คนนี้โอ้ยตาย
自警団任務の延長ですね。
ตายหง
取ります。
มิซากิก็ตัวเมนเหมือนกันครับผมแต่ แต่มีแล้วมีแล้วมีแล้วมิสกิอย่ามาบ่อยนะลูก นะ พอขอสักวันหนึ่งเดี๋ยวไปเปลี่ยน LUD แป๊บหนึ่งก่อน คาดมากับใครได้ไหมเนี่ย แม่งหน้าล็อบบี้ก็เป็นรูปมิสกิด้วยเอาใครดีกอริลล่าพ่อต้องหวังพึ่งหนูแล้วลูก มากอริลล่าเอาของดีพอเอาของดีพอมาเปลี่ยนเป็นมิกาละหวังว่าดวงมันจะดีอะนะ จุกครับผมจุกจังหวะนี้โอ้โหเกลือมากเลยฮะ เกลือจัดเลยฮะเจ้านี้ นั่นแหละนั่นแหละคุยง่ายกันหน่อย นั่นแหละ สัตว์ สึ กิ
โอเค
ไปที่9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 เธอต้องออกมาให้ครูเห็นแล้วล่ะซัสกิจัง ครูรอให้หนูสะกดจิตครูอยู่ เพราะฉะนั้น ข้าขออัญเชิญเจ้า ซัสกิ โอ้ โอ้ เออ หลุดเลส2ตัว เออ จุก ตุ้ม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละไอ้รู้สมังว่าใครใหญ่ ซัตสึกิ ซัตสึกิ ซัต สึ กิ ซัตสึกิ มาหาพ่อเลยลูก90 โลยังไม่ถึง100 โลเลยยัดเข้ ให้มันได้อย่างนี้สิวะโอเค มาโคโตะ ท่านมาโคโตะ ข้าขออัญเชิญท่านได้โปรด อ่ะ ได้เวลาพนันโลก เอาละผมเข้าสู่ช่วงพนันกับคุณผู้ชมกันเลยถ้าเกิดดอกนี้มันออกมาโคโตะผมจะถ่ายคลิปเต้นโชว์ให้คุณผู้ชมดู เอาเลยผมมาเริ่มกันเลยผม3 2ไอที่8ถ้าเกิดมันออกมาโคโตะนี่กูจะถ่ายคลิปเต้นโชว์ให้
私たちの物語が始まります。
แอร์ไม่ได้แดกกูหรอกแอร์ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่รู้ว่าจะ ดีใจไหมที่ มันได้เต้น แต่ก็แอบเสียใจอยู่หน่อยที่มันไม่ออกมาโคโตะให้กู
所属
มา
お供で
โอเคตามเขากันตามเขากันไม่เอามาโคโตะไม่เอามาโคโตะ
ここに来ました。
กูไม่เอามาโคโตะจริงไอ้เหี้ย เหมาการันตีได้เลยมั้งเนี่ย อ๋อม่วงสักตัวให้กูก็ดีแล้วเพื่อน ตูม
と言います。
โอ้โหเหมาการันตีละกูช่วงนี้
いつでも私に言ってくださいね。
วิปปิ้ง แตกลุงนั่นแหละโอ้โหใบแรกเลยเจ๊ มาโค กราบขอขมาท่านมาโคโตะ ท่านมาโคโตะผู้นี้ข้านับถือยิ่งนัก อุ้ยสาธุ ได้อย่างนี้สิวะไม่โดนการันตีไหมถ้าถามว่า ใช้ได้ไหมกับกาชารอบนี้ก็ใช้ได้อยู่ทุกคนใช้ได้อยู่ ดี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  ดีแหละที่ได้มา2ตัวโดยที่ไม่เหมาการันตีเลยโอ้ย วันนี้ เฮ้ยมันได้2ตัวโดยที่ไม่โดนการันตีนี่ก็คือดวงดีนะ
โอเค
ว่ะ แต่ส่วนตัวก็อยากได้เจียกีนะเจียกีน่ารักดี ส่วน ไม่ค่อยสไตล์ผมเท่าไหร่นะสไตล์ผมต้องแบบ นี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ลายๆลายๆมีทรงชุดดำอะไรพวกนี้ แจ่มโอเคปิดคลิป